ระวังงูดิ
ฮะ งูอยู่เลย
เอออยู่พุ่นฮะมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้เจ้าก็ได้เนาะอ้าย
เออ โอ้ตอนนี้แหละ เอายาน้อยๆออกมัดเด้ ตั้งใจเฮ็ดเด้เขามันจะงาม นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละได้แล้วเดี๋ยวแต่ว่า ฮ้อนแห้งเนาะ
แต่ว่าอีหยัง
มันฮ้อน
โอ้ยฮ้อนนั่นแหละเจ้าพาข่อยมาตากแดดหยัง
เนี่ยบ่เดี๋ยวเข้าเดียวก็ไปพักได้เลยเฮา โอ้เอาซ้ำนี่เดี๋ยววะไป ไปนอนเล่นอยู่พุ่นก่อนเขาหุ้มเขาหุ้ม พอแล้วอีหล่ะ
เขาห่มใส่อ้าย
เออก็จะไปนอนโยกกันอยู่พุ่นนะไปไปนอนอยู่ในหุ้มนั่นแหละน้ำกอกมะขามมะเขือมไปไปอีหล่ะขึ้นมา
ข่อยไปบ่ได้ ข่อยลุกบ่ขึ้น
ระวังมือเด้อสิ้นจีเหีย เอออย่าไปเหยียบท่อมัน
เดี๋ยว
เออล้างตีนก็ได้เดี๋ยวสิล้างให้เด้อลูกเดี๋ยวถาก่อนก็สิล้างให้เด้อ เออนั่นแหละเออนั่นแหละโอ้คือดีว่ะ เพื่อน
เจ้าล่อขั้นข่อยบ่นี่
ว่าบ่แม่นไป ฮะสวยโอกาสจักหน่อย สวยโอกาสจักหน่อยเออฮะขึ้นไป
โอ๊ย
เกือบก็เอาไว้พี่ก็ได้เราสิใส่บ่ไป
ไปไสนี่
พูน ไปนอนอยู่ในหุ้มนั่นแหละ
โอ๊ย
ตอนลกยาแล้วย่างดีๆเด้อเดี๋ยวก็สิล้มไป
โอ๊ย
โอ้เมียฮะเข้าหุ้ม
เดี๋ยวแล้วข่อยฮ้อน
นอนเล่น โคตรเมียวะ ฮะอีหล่ะ นอนท่าคอยอยู่นี่แหละ
หาอยู่ไส
ไปเอาน้ำให้เจ้ากินนอนสาดอยู่หันแหละ
ฟ้าวมาเด้อ
เออเข้าเดียวเข้าเดียวเด้อ
โอ๊ย อิหยังบาดขาข่อย
นอนท่าเด้อ ไปขาออกมาก็ได้ดอกไว้ป้าหน่อยไปเดี๋ยวจะมาดอกจะเอาน้ำเย็นๆให้กิน เข้าเดียวเด้อ
โอ้คือนั่นไปนั่นมาแท้กูไปเอาน้ำ
โอ้
เอา
อีละ
พี่อ้าย แม่นหยัง
นั่งหยังอยู่นี่
หาผัว
เอา
ผัวไปเอาน้ำให้กิน
เออพอดีละ อ้ายก็หิวคือกันน้ำ
ข่อยน่ะหิวน้ำ
ไปพากันมาเฮ็ดหยัง
มานี่แหล้วมาอั่น ลกหญ้า
มาหลกหญ้า
เจ้าเบิ่งแหน่นี่ จะแม่นหยังพาข่อยเฮ็ดอิหยังบุ
เอ้ย ได้ผัวฝรั่งแทนสิได้ไป อยู่พุ่น นั่งในห้าง มาหลกหญ้า หญ้าหลายบ่
หลายแล้วเนาะ
หลายพี่อ้ายสิหลกซอย
ลกหญ้าบ่
กะหญ้าละ
ลกซอยจั่งใด ผัวข่อยมันสิว่าเรามาจู๋จี๋กันอีกล่ะ
จุยยิงได้ ลุงเด้นี่ ที่เว้าหาพ่อมันติ <laughs>
เฮ้ยจะไปบอกพอแล้วหยัง
เว้าให้ <laughs> บรรพบุรุษ
โอ้ โอ้ย
หลายบ่ล่ะ
หลายแล้วเนาะ
เขามักหญ้าหลายบ่
โอ้ยเราก็บ่มักหญ้าหลายแล้วเรามักแบบ
เป็นแปลน
แม่นเป็นแปลน
นอนลง
ฮะ
ใส่ สองมึง
เจ้าสิเบิ่งหญ้าหยัง
พี่ไอ้หญ้าคานี่ล่ะมันคาอยู่หั่น
ค่าภายในน่ะ
จักไผหยังล่ะ สิลกซอย สิทำความสะอาดซอย
หญ้านี่นะ ข่อยหมายถึงหญ้าพุ่นเด้
เออหญ้าพุ่นก็พากันไปลกเอาโลดลกแม่มันได้แดด
เอาลกหญ้านี่ก็ได้พี่อ้าย ทางผัวข่อยบ่ทันได้มา เจ้าคือเฮ็ดตาย้าน <laughs> บ่ได้เอานำข่อยโดนเจ้านี่กึ่งๆจังๆเนาะ ข่อยรู้สึกเริ่มย้านเจ้าขึ้นมาแล้วล่ะพี่อ้าย เอ้า แม่นหยัง
ผิงไฟซุมื้อติ
แม่นหยัง
ทั้งดำทั้งแหม
โอ๊ย เอาหลก
เอาเป็นปุ่มเลยเนาะ
อืม
กันใจเด้อ
อืม
บ้านมันก็บ่เปียไว้อีหล่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ แม่นหยัง มันจะขึ้นมาเฮ็ดคือแท้ โอ้ข่อยว่าแม่นเลามาแล้วบ่พุ่น
เอาซ้ำนี่แหละยันเราเห็น
เอาซ้ำนี่วะ บ่นำข่อยก่อนบ่
เอาตัว
เร็วๆเนี่ยเปียงเอาสิมาก่อน
มากะยาบแม่นเป็นหยังเลย
ไปหาเว้าฮอดแม่แล้วเนาะเจ้านี่
แม่มึงหลับคาหม่องบ่บาด อยู่บ่ได้แล้ว ผัวมันมา
มาแล้วจ้า น้ำเย็นๆก็เอามาเด้อ เฮ้ย ก็หลับว่ะ หลับก็หลับโลดอีหล่า โอ้ โอ้ก็งามแท้ว่ะ ขาก็เป็นอย่างซี่วะ อ้าวโธ่ นอนได้อีหล่าเด้อบ่ต้องตื่นดอก โอ้ ป้าโธ่ หลับอีหลีบ่ โอ้ หลับอีหลีวะหลับสนิทเลย เดี๋ยว แอบเบิ่งมอยเมียกูจักหน่อยเด้มอยหลายๆก็มักดีพูดเลย ห่วย ก็เปลี่ยนเอิดเติดวะ อ้าโธ่ ผู้ใดมาลักมอยเมียกูวะ อ้าโธ่ มันอยู่ไสวะ
มันหยังอ้าย
เจ้าเฮ็ดอิหยังมา
เฮ็ดอีหยัง
บึงข้างหลังบึงของเจ้า
โอ้ พี่อ้ายแล้วมาถอนให้
เฮ้ย ให้ผู้อื่นถอนได้จังไหนเป็นหน้าที่ของผัว
เรามาลักถอน
ลักเบียบใด
ก็เราก็มานำข่อยนั่นแหล้ว
โอ้เจ้าก็ได้ เด้อก็บ่เป็นหยังดอกผมเอารอบช่องก็ได้ดอกนอน
เอ้า
โอ้เปลี่ยนโพดว่ะ แต่ นี่นะ นอหลายแต่บางเฮาเนาะ นอไม้ก็มี นอขาก็มี นอนั่งดินก็มี แม้แต่อยู่น้ำคันแท้ก็มีหอดนอดน้ำนะว่ะพัดโธ่ เอาก็เอา รับท่า พอแล้วจริงๆมันเมียมันห่อนเดี๋ยวเจ้าสิกินน้ำบ่ อุตส่าห์ไปเอามาเด้กลับมาก็เปลี่ยนเอิดเติดมาทุกหม่องด้วย บอกให้ทอนยาบ่ได้บอกให้ถอยเด้
เฮ็ดจังไดเราถอนให้ข่อยน่ะ
เออเจ้าให้ถ่าเขาละมั้งนั่นน่ะมันนั่งแต่ละครั้งนี้เจ้าไปใช่เจ้าก็นั่งอย่างคือละแปะข่าวออกมา
โห
มันต้องสงวนตัวจากน้อยนะผิดไว้จากน้อยนะให้พวกบังผู้เดียวเว้ย
เจ้าว่าให้ข่อย นอนกลางขาพุ่นน่ะ
โอ้กลางขาส้มพี่เว้ย
เจ้าว่าให้ข่อยได้จังไดอ้าย
มันก็เป็นแต่เบิ่งอยู่แต่ว่ามันไม่ให้ผู้อื่นเบิ่งหลายมันจริงว่าฝรั่งมันโง่ดิ
ก็มันโง่นั่นน่ะ
เออมันโง่อยู่แต่เจ้าบ่จมเด้อ
เว้าดูหลายโง่ก็โง่ กูจะข่มขืนมันก่อนนะ
เออมาเลยมาเช็ดก่อนโอ้แอบขัด